สวัสดีมากๆค่ะสำหรับสาระน่ารู้วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระบบหายใจ ระบบทางเดินหายใจจะมีอวัยวะดังต่อไปนี้ ปาก จมูก กล่องเสียง คอหอย หลอดลม ปอด ขั้วปอด แขนงปอด ถุงลม และก็กระบังลม ระบบหายใจ ระบบหายใจทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซเข้าและออกจากร่างกาย โดยจะหายใจเข้าเพื่อรับก๊าซออกซิเจน และหายใจออกเพื่อขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ทำให้เราสามารถทำงานและทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ทางเดินหายใจส่วนบนประกอบด้วยจมูก คอหอย และกล่องเสียง ทางเดินหายใจส่วนล่างประกอบด้วยหลอดลม ท่อลม และปอดทั้งสองข้าง องค์ประกอบทางเดินหายใจประกอบด้วย หนึ่ง จมูก สอง โพรงจมูก สาม คอหอย สี่ หลอดลม ห้า ขั้วปอด หก แขนงปอด หลอดลมฝอย เจ็ด ถุงลมเล็กๆในปอด ขณะหายใจเข้า หนึ่ง กล้ามเนื้อยึดที่ซี่โครงแถบนอกหดตัว สอง กล้ามเนื้อยึดที่ซี่โครงแถบในคลายตัว สาม กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น สี่ กระบังลมต่ำต่ำลง ห้า กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว หก ปริมาณในช่องอกเพิ่มขึ้น เจ็ด ความดันของอากาศภายในปอดลดลง ขณะหายใจออก หนึ่ง กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกคลายตัว สอง กล้ามเนื้อยึดที่ซี่โครงแถบในหดตัว สาม กระดูกซี่โครงยกตัวต่ำลง สี่ กระบังลมยกตัวสูงขึ้น ห้า กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว หก ปริมาณในช่องอกลดลง เจ็ด ความดันของอากาศภายในปอดเพิ่มขึ้น เกร็ดสาระน่ารู้สำหรับระบบหายใจอาการที่เกี่ยวข้องกับการหายใจมีอะไรบ้าง เรามาเรามาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง การจาม สอง การหาว สาม การสะอึก สี่ การไอ ที่เรามาฟังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจกันนะคะ โรคในระบบทางเดินหายใจส่วนมากพบสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา รวมถึงสารพิษ สารเคมี และการเกิดเนื้องอกมะเร็งนะคะ โรคที่มีก็ได้แก่โรคหลอดลมอักเสบ โรคไอกรน โรคปอดบวม โรคโรคปอดปอดอักเสบ โรคเชื้อราในปอด โรควัณโรค โรคหอบหืด โรคมะเร็งปอด และโรคถุงลมโป่งพอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจในวันนี้ คราวหน้าเราจะมาติดตามชมกันอีกนะคะว่าจะมีคลิปสาระน่ารู้ดีๆ เกี่ยวกับวิชาสุขศึกษาอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย